ล้านแรกของหมอไมเคิลทำแบบนี้ครับ หลายๆคนครับอยากโตจากธุรกิจจากศูนย์กลายเป็น สิบ ล้านร้อยล้านครับ วันนี้หมอไมเคิลครับจะมาบอกเลยครับเทคนิคเคล็ดลับครับที่หมอไมเคิลสร้างตัวเองจนถึงธุรกิจ สิบ ล้านแรกของหมอไมเคิลครับ
Okay.
แรกๆครับหมอไมเคิลครับไม่มีธุรกิจนะครับที่มาจากเขาเรียกอะไรส่งมาจากที่บ้านและครอบครัวเลยครับ และเราก็สามารถที่จะ self-made ขึ้นมาได้เนี่ยจากธุรกิจจากศูนย์เป็น สิบ ล้าน โดยเราเริ่มจากการที่เรามีธุรกิจผลิตภัณฑ์น้ำยาฆ่าเชื้อครับ โดยธุรกิจนี้ครับหมอไมเคิลเองเนี่ยก็สร้างตัวเองครับจากตัวเองครับศูนย์นะครับ ไม่มีตลาดเลยไม่มีอะไรเลย เราก็เริ่มผลิตสินค้าขึ้นมา แล้วก็มองหาตลาด แต่รู้ไหมครับว่าหลายๆวิกฤตการณ์ที่มันผ่านเข้ามาครับ มันก็ทำให้ธุรกิจของเราเติบโตอย่างรวดเร็ว แต่รู้ไหมว่าการที่หมอไมเคิลเนี่ยเลือกผลิตภัณฑ์น้ำยาฆ่าเชื้อมา เพราะหมอไมเคิลรู้เลยว่าไอ้ในตลาดเนี้ยในโลกใบนี้ครับเขายังต้องการน้ำยาฆ่าเชื้อที่มันใช่ แล้วใช่สำหรับหมอไมเคิลนะคือหมอไมเคิลอ่ะเป็นคนที่แบบเขาเรียกอะไรต้องใช้น้ำยาฆ่าเชื้ออยู่แล้ว แล้วเราก็รู้ว่าเราไม่พอใจไอ้พันธุ์ที่มันอยู่ในท้องตลาดตอนนี้ทั้งเรื่องกลิ่นหรือเรื่องคุณภาพที่สำหรับเป็นความเป็นหมอเนี่ยเราต้องการเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุด หมอไมเคิลเองเลยครับเลยเริ่มธุรกิจโดยเริ่มจากสินค้าที่เราชอบครับ ได้สร้างผลิตสินค้าขึ้นมาครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะเพื่อนๆทุกคน เราต้องรู้เลยครับว่าตลาดมีความต้องการหรือไม่ครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับหมอไมเคิลครับรู้เลยว่าตัวเองชอบครับและรักครับ แต่ที่สำคัญครับมันมีตลาดแน่นอนครับ และถ้าเพื่อนๆนะรู้เลยว่าในเขาเรียกว่าความต้องการของตลาดเป็นยังไงนะครับ แล้วมันบังเอิญนะครับบังเอิญเนี่ยหรือตรงไปตรงมาเลยว่าเพื่อนๆชอบด้วยเนี่ย มันกลายเป็นสองแรงบวกหรือแบบเสริมเราครับ ให้เติบโตแล้วก็โดดเด่นกว่าคู่แข่ง แล้วเพื่อนๆสามารถเอาชนะทางตลาดได้ เพราะมันเป็นสิ่งที่เพื่อนๆเนี่ยรัก และที่สำคัญคือตลาดมีความต้องการด้วย อันนี้แหละสำคัญ นี่แหละครับคือเป็นเคล็ดลับที่เราหมอไมเคิลแหละครับ ที่สร้างธุรกิจตัวเองจากศูนย์เป็นสิบล้านแรกครับ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ ชอบสาระดีๆแบบนี้ครับ ฝากติดตามนะครับที่เพจหมอไมเคิลนะครับ และช่อง YouTube หมอไมเคิลครับ และเราจะเติบโตไปด้วยกันครับ